ครับก็ก่อนอื่นที่จะไปชม การปลูกกล้วยไม้ขึ้นตอประเภทเอื้องสายนะครับ ก็มีแฟนๆนะครับ ส่งภาพส่งรูปการปลูกกล้วยไม้นะครับ ซื้อกล้วยไม้ไปจากมิสเตอร์ชลนะครับ แล้วก็ เป็นคุณพี่แต่นะครับ แล้วก็เรียกว่า ออกดอกกันพรึบพรับเลย ส่งภาพมาให้ชมนะครับ ถือว่าเป็นการแบ่งปันกัน
ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับวันนี้มิสเตอร์ชลเรียกว่า มีไอเดียเด็ดๆไอเดียดีๆสำหรับ คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปนะครับก็เป็น ไอเดียในเรื่องของการปลูกไม้นิ้วขึ้นตอแต่ว่าตอนี้ครับไม่ใช่ไม้นิ้วธรรมดานะครับแล้วก็ตอก็ไม่ใช่ตอธรรมดาเป็นตอไม้ธรรมชาติมาดูวิธีการทำง่ายๆครับเพียงนี่ครับเป็นไม้นิ้วที่เขาปลูกเลี้ยงเอาไว้แล้วก็เรียกว่าพร้อมนำมาจำหน่ายให้กับเราในช่องมิสเตอร์ชลเรียกว่าคุ้มสุดคุ้มเลยครับไม้สเปคแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยเรียกว่า ดอกใหญ่นะครับสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์เนี่ยถือว่าคัดสายพันธุ์มาแล้วเป็นไม้นิ้วนะครับเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย เอาละแล้วทำอย่างไรครับมาดูครับ เอ่อสมมุตินะครับเรามีตอไม้นะครับเราก็มาทำตอแบบนี้มิสเตอร์ชลก็ใช้ ตอเนี่ยครับแช่น้ำไว้สักหนึ่งคืนนะครับเพื่อให้ตอเขาอมความชื้นไม้เราเนี่ยมันจะชุ่มฉ่ำอยู่ในนี้นะครับบางทีไปต่อไปไปเกาะแห้งๆนะครับเรียกว่าไม้มันไม่อมน้ำบางทีมันก็ลากก็เดินช้านะครับนี่เทคนิควิธีการง่ายๆ จะเห็นว่าสีของไม้เนี่ยครับเป็นสีคล้ำๆนะครับเนื่องจากว่าแช่น้ำไว้หนึ่งคืนไม้อมน้ำแล้วนะครับเอาละครับทีนี้ทำอย่างไรทำอย่าง นี่ครับก็เป็นตอไม้นะครับมิสเตอร์ชลก็นำมาเจาะแบบนี้เลยฮะเจาะ เจาะสองรูนะครับการเจาะครับ เราก็จะได้มาครับสองรูแบบนี้นะครับ แล้วที่สำคัญนำตอนี้ไปแช่น้ำตั้งหนึ่งคืนนะครับ ครับหลังจากที่เราเจาะรูสองรูเลยเรียบร้อยครับก็แหย่เข้าไปรูบนนะครับรูบนนี้นะครับแล้วก็งอ งอนะครับนี่ พอแหย่มาข้างหลังรูเข้าแหย่เข้ารูสองนะครับนี่ งอนะแหย่เข้ารูที่สองที่เราเจาะไว้นะครับ หลังจากนั้นก็อ้อมมาข้างหลังนี่ครับ พับลวดตรงนี้ออกไปเพื่อล็อกไม่ให้ตอเขาดิ้นนะฮะนี่ ทำอย่างนี้นะครับหลังจากนั้น บริเวณลวดทำไงก็งอเป็นที่แขวน นะครับสำหรับเครื่องสายที่มีน้ำหนักไม่มากนะครับเราก็แค่นำไปแขวนแบบนี้นะครับนี่ เนี่ยง่ายๆแบบนี้เลย นี่ก็มิสเตอร์ชลก็แช่ฮะกาบมะพร้าวเอาไว้นะครับนี่จนอมน้ำแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวนำไปใช้ปลูกกล้วยไม้ขึ้นต่อกัน ก็ง่ายๆสไตล์มิสเตอร์ชลแหละครับ ก็มีมีดนะครับนี่มีดแบบนี้เลยเล่นอีดาบแบบนี้ตัดครับ อืม เนี่ยแค่นี้เราก็ได้แล้วครับเดี๋ยวเราไปขึ้นตอไม้กันนะเนี่ยเราได้แล้วครับเราตัดออกมาเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปขึ้นตอไม้กัน ครับ หลังจากที่เราไปดูในเรื่องของการ เตรียมในเรื่องของวัสดุปลูกก็คือตอไม้จากธรรมชาติแบบนี้นะครับเราก็เรียกว่ามาขึ้นตอจากไม้นิ้วนะสุดคุ้มที่เราซื้อมาในราคาไม่แพงนะครับแต่ว่าพอผลงานที่ได้ออกมา คุ้มค่า ก็มาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับนี่นี่ตอนะครับที่เราไปทำไว้ ก็อันดับแรกครับไม้นิ้วของเราสวยๆแบบนี้นะครับที่ให้ดู ถอด วัสดุปลูกออกมาเลยครับ จะตั้งขึ้นหรือนอนถ้ายาวๆแบบนี้แนะนำมาห้อยหัวลงจะง่ายกว่าแต่ธรรมชาติของกล้วยไม้ตระกูลพวกเอื้องสายนะครับเขาน่าจะนั่งไว้แบบนี้นะครับ นั่งไว้แบบนี้นะเราก็นั่งไว้แบบนี้แต่ว่าตอตอที่เขายาวเขาเดี๋ยวเขาจะเลื้อยออกเองนะครับก็เป็นธรรมชาติของเขาจะอยู่แบบนี้ เอาละครับต่อไปครับ นี่เลยครับคือ ไอ้เจ้ามะพร้าวที่เราได้ไปเตรียมไว้นะครับก็อย่างนี้นะฮะ ลองให้ให้ให้โคนเขา โคนเขาตั้งอยู่ข้างบนเครื่องปลูกนะครับอย่าไปทับโคนเขานะครับนี่เท่านี้นะครับนี่ หลังจากนั้นทำยังไงครับ สาย cable tie มิตรชนนี่ชอบใช้สาย cable tie มากนะครับก็รัดเลยครับนี่ รัดนะครับนี่ ก็ทำไม่ยากนะครับแต่ว่า พอ สิ่งที่ได้มาเนี่ยมันเป็นการคุ้มค่าแล้วก็สวยงามจริงๆนะครับก็เป็นการรัดขั้นตอนแล้วครับนี่ล็อกไปเลยนะครับ ล็อกเลยครับแบบนี้ ดึงสาย cable tie ให้แน่น ทำไมสายสาย cable tie ดีอย่างไรเดี๋ยวพอ เอ่อลากเข้าเกาะติดต่อเมื่อไหร่นะครับเราก็มาตัดสาย cable tie ออกนะครับเอาละครับทีนี้ก็ตกแต่งให้ดูดีเข้าท่าเข้าทางสักหน่อยหนึ่งตัดสาย cable tie ส่วนเกินครับเท่านี้ครับเราก็ได้ ไม้ขึ้นตอหนึ่งตอนะครับเห็นไหม สวยๆแบบนี้เลย นะครับ ก็ช่วงนี้มิตรชลก็มีโปรโมชั่นนะครับไม้ขึ้นตอแบบนี้นะครับในราคากันเองครับ สามนิ้วนะครับสามชนิดนะเลือกเอาได้เลยนะครับ มิตรชลก็จะพยายามเลือกที่มีดอกไปให้แล้วกันนะครับส่วนไปขึ้นตรงขึ้นตอก็ไปขึ้นเอาเองแล้วกันนะครับหาตอทอไม่ไม่แพงครับเดี๋ยวนี้ตอไม้ไปเที่ยวที่ไหน ข้างทงข้างทางมิตรชลก็เก็บมาสะสมเอาไว้นะครับเราเรียกว่าเป็นคนใจรักชอบแนวนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับการขึ้น ตอกล้วยไม้นิ้วสวยๆนะครับทำเป็นไม้ตอสวยๆแบบนี้เลยครับนี่ได้มาหลายตอเลยนะเห็นไหมครับนี่ตอนะ เรียกว่า ถ้ามีใจรักที่จะทำครับ นี่ได้หลายตอเลย ครับนี่ อันไหนตั้งได้ก็ตั้งนะครับเป็นไม้บางชนิดนะนะนี่ สวยๆเลยนะครับนี่ ก็ สำหรับคลิปนี้ครับก็ แฟนๆที่ชอบอกชอบใจครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะพบกันใหม่ อี พี หน้าครับมิสเตอร์ชลจะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเทคนิควิธีการปลูกกล้วยไม้เล็กๆน้อยๆนะมาฝากกันอีกบางทีเรื่องเล็กๆแค่นี้ครับมองข้ามนะครับแต่สิ่งที่ได้กลับมาโอ้มันสวยงามจริงๆครับจากไปด้วยภาพสวยๆของเจ้าลูกผสมกล้วยไม้ ข้างสั้นตาหวานตัวนี้นะครับ สวัสดีครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ